อันบักลาคอนวอย ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ฮัลโหล เอียงลำโพงมาให้ย่ายจากหน่อยได้บักลาเด้อคอนวอยเออไฟมองใดมันบ่หุงกับไปหันหน้าเข้ามาหาเวทีจากหน่อยนั่นล่ะอืมล่ำตามมีตามเกิดนั่นล่ะโอ้ยพี่น้องเอ้ย <laughs> หากินยากหากินซ่า เกิดเป็นคนแต่ละมือแต่ละเว้นกินทุกมือหาทุกมือมือใดหาว่าท่านกับว่าพ่ออยู่พ่อแรงพ่อง่ายแต่ว่ามือนี้ปรึกษากับลูกน้องแล้วมาหาล่ำขอเข่าบ้านเพิ่นอืม แต่ว่าก็จักสิได้บ่ได้แต่ว่าเขาเจ้าได้เห็นหน้าอุดมสมบูรณ์ดี แต่ละล่างบ้านน่ะพี่น้องเอ้ยจะเป็นหากินถูกหากินยากล่ามให้ฟังมานางลาบทราบจื้อหอดคนใด ยามมื้อเช้าไปเก็บเขาว่าฉันว่าอันบ่ได้ไปได้ล่ะ ขอยนอนอยู่เฮียนขอยบ่ฮู้จักว่ามีหมอลำเดี๋ยวเบิ่งหน้าเป็นคนผู้เก่านั่นล่ะมันจะมันเป็นจังซี่ลางคนนั่งหนึ่งเขาวิ่ไฟวาบวาบอยู่อือันขอเขาเนี่ยพ่อใหญ่ ข่อยบ่แม่นไทเฮียนข่อยแม่นไทแขกไทแขกหยังสิมาหนึ่งเขาให้ผู้อื่นกินว่าซั่น <laughs> จะเป็นอุกเป็นอังอืมล่างบ้านเพิ่นเอาเขาบ่ว่าให้เฮาซะแล้ว ตั้งไว้ซั่นเราเธอเลยทีนี้ <coughs> โอ้ยตากหมอกตากแดดแล้วก็ไอซะแล้วเออ เอากระสอบมาตั้งไว้คอยก็ห่วยแต่เฮียนี่มันสปอร์ตคักแท้ เอาเขาให้หมอลำกันตั้งสองสอบ คอยก็ยู่ล่อเข้าไปโดยแล้ว เก็บเอาขึ้นใส่ล้อเก็บเอาขึ้นใส่ล้อสองสอบยางบ่ท่านวิทย์บานเสียงเอิญน้ำมนต์เขาคอยเขาคอย <laughs> เขายังเขาบ้านเขาบ่ลำหมอลำตะทีเขาจะเอาไว้ให้เขาไปสีเพิ่นว่าโอ้ยผลทุดไทยเราอ้อมบ้านอ้อมเมืองได้เข่าสอง ถุงปุ๋ยหน่อยๆอ้อยเหาะมัดอันค่าน้ำมันกับพ่อค่ารถกับพ่อแต่ว่ามื้อนี้บ้านเฮากับสิไข่อยู่ที่เนาะพี่น้องเนาะเออผู้อยู่ทางบ้านเด้อได้ยินข่าวยินข่าวนี่แล้วพักกันหอบลูกหอบเต้าหอบลูกจูงหลานเอาสาดเอาหมอนมานั่งฟังลำมวนม้วนน้ำกันพระเอกก็รอรอนางเอกก็สวยสวยพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งน้ำกันนั่นที่ปีหนที่ไม่มีหมอลำดีๆจังที่มาเล่นให้พี่ให้น้องเบิ่งซะแล้วพี่น้องอยู่ทางบ้านได้ยินเสียงนี่แล้วออกมาเด้อค่ะเด้อมาเบิ่งหมอลองหมอลำน้ำกันเออ นี่มาเด้อค่ะมาเด้อค่ะเด้อ
มาเบิ่งหมอลำขอข่าว
มือมาก่อนได้นั่งหน้ามาซาได้นั่งหลัง
มาก่อนนางหนาเนาะเมเนาะ
อืม เอา มาละบ่
จ้า
แฟนขับทำไมมาแต่เว้นแต่เวียงแค่
มาเบิ่งหมอลำมาหอดก้อนกับสีนางหนาพุ่นละเนาะ
อืม มากับไผล่ะ
มาผู้เดียวกับเงินกับข้ามมาตีบดีละ
อุ้ย เขาบอกเอิญมูมาหลายๆนี่พ่อได้เป็นกำลังใจหมอลำ
โอ้เดี๋ยวเขากระนำมา จะสุมาหลายได้ถอที่เบิ้งผู้เดียวแคนแคน
โอ้ยก็จะมาเบิ่งแขนเบิ่งคักให้ มาหน่อยหมอลำก็จะอายลำซะแล้วเออกะบ่เป็นอย่างมีหน่อยกะลำแม่นบ่มีกะลำแต่ยังมือเท่าไปเก็บคือเก่าละเงินค้ำหันเข้าหัน
จ้าจ้า จ้าจ้า
เออ
โอ้ยไปแลกเงินมาเบิ่งอันหมอลำก่อนข่อยเริ่มมีแต่ใบใหญ่ๆจ้า
เอา สิไปแลกเงิน เออเฝ้าไปเฝ้ามาเด้อ
ไปแลกตีบก่อน เห็นมันได้อันหลายๆใบก่อน
จังซี่แล้วหมอลำดีหมอลำดังไผก็อยากฟังไผก็อยากเบิ้งพี่น้องเอ้ยที่เฝ้ามาเด้อเฝ้ามาเด้อหมอลำก็
<laughs> มีงานบ้านใดคอยก็ไปเที่ยวเป็นประจำว้าย <laughs> ว้ายได้ยินข่าวว่ามีหมอลำออกหัวกระจายข่าววาบวาบอยู่ มาปูศาสตร์ เป็นเมียผู้ใหญ่บ้านสยางต้องไปปูนาน เอา ศาสตร์ลูกอีหาใดดอนนี้มาปูนาฮานอยู่นี่
ยับเอากันยับเอากัน
ปาดติโต มึงละบ่หูจักปีดสงเมียผู้ใหญ่บ้านตี โตโตโตเอาของเก่าออก ของใหม่เขาจะปู <laughs> นางผู้เดียวนี่ละ อย่าปูหลายคนสินางน้ำ
อันเป็นย่าแม่ผู้ใหญ่บ้านบ่
จ้า
แล้วบางศาสตร์มันคือศาสตร์วัดแท้
จัดวัดจังไหนจัดเมียผู้ใหญ่บ้าน
ที่
จ้าอย่า
โอ้ไปยังหันออกมานำ
ผู้ใดล่ะนี่มาปล่อยงูบ่
กาชิมหมอร้องหมอลำนี่ล่ะประกาศอยู่นั่นล่ะเอิ้นคนมาฟังลำ
เอาสูตรหมอลำตีนี่
สูตรหมอลำ
เอามาคือเมียงูแถบ
จะทำเมียนั่นเมียนี่หลายทอ
บ่หมอลำเท่าปานนี้คอยเมียดอกเด้อ
กะจังว่า บ่แมนพระเอกเขาล้อรอ
เอาว่าได้มีผู้เดียวตีนี่
กะบอแล้วเนาะกะมาเป็นคณะพูดแล้ว
บ่คณะมีผู้เดียวนี่ตี
บ่เหลว
โอ้คณะได้ออกมา
พระเอกจังซี่จังซี่
บ่เอ้ย
เออ นางเอกกะจังซี่จังซี่
ไม่หยังจังสีจังสีหัวโปมือตี
เอา กะคว่ำรอคว่ำสวยนั่นล่ะ
บ่โว้ย
เสียงก็ดีลำกะมวน
ไม่ ไม่อันไม่อันกันมักกันมัก
จังไดก็ได้เงินค่าไฟ
ไม่นะ
ล้นหลามละไปมือนี้
โอ้ยไปแตกเงินมาแล้วบัดนี้เอาเอามันสาดกูคือมาอยู่นี่บัดนี้ เป็นผู้ใดเตะสาดกูออกมานี่กูคือปู่ไว้ในในผู้นะ เอาไหนมันอีใดมานางหนาหัน ออกเด้อออกเด้ออันนี้มองที่กูเด้อ
เออเออ
โธ่มันก็สิคักสิแน่เถอะ โอ้
แม่นหยังบ้าสิ
จะไหนจะมาปูนาหันก้อนทั้งกูกูมาของก้อนก้อนแต่จะมาปูนาหันก้อนเอา
แม่นหยังล่ะ เอ้า
เฮ้ยกะสิโพดสิโพ
อีหยังร้อนอีหยังร้อนอีหยังร้อน
คนนั่งนะ เอาไม่หยัง
แม่นหยังแล้วนี่
ผู้ใดเจ้านี่นะ
ก็กูนี่ตัวก็กูตัวเมียผู้ใหญ่บ้านนี่กูกูกู
มันก็สิโพด ก็สิโพดเถอะ นี่แม่นี่แม่กูสินั่งหนา
เจ้า
แม่นหยังแล้วนี่
กูสินั่งหนา
ของกูของกู
กูสินั่งหนากูสินั่งหนา
ของกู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 
กูสินั่งหนาโอ้
ก็ยังว่าของกูกูมาก่อน
เป็นเมย์มันอย่างเดียวนี้
มึงเป็นไผมึงคือแกงแต่คือสิมาปูนาห้านก้อนกูเดี๋ยวนี้
ไก่อีปางคุ้มเหนือนั่นดิมึงเป็นไผขัน
ก็กูกับอีมอนเมียผู้ใหญ่บ้านนั่นดิ
โอ้ย มาได้ที่เซียวหักอีมอนตอนนี้มึงจำกูได้บ่เซียว
ผู้ใดล่ะ
อีปางปาง
ปางคุมวัดหลังเมียมนั่นเตียว
เอ้ โอ้ย
เสียวเสียวเบง
มาได้เถอะเป็นเพียนลากโอ้
เอ้ยผัวมึงเอ้ยหมูขวดตัวเดียว
ย ก็ว่าเป็นกะลีคุ้มได้มานั่งเบิงก่อน
มึงไปใส่มามึงไปใส่มามึงคือหน้าตาเปลี่ยนไปเถอะหญิง
โอ้ยกูไปพุระเกาสลีพุละ
เอามึงไปเกาสลีไปเฮ็ดหยังมึงขั้นมองใดมึงคือบ่บอกกู
ไม่กูไปกายกรรม
กายกรรม
เออ
กูเห็นคลิปมึงอยู่
คลิปยัง
แม่นมึงอยู่บ่เอามึงไปเกาหลีเนาะ <laughs> มึงนี่ตีเลสอินไทยแลนด์ไปเฮ็ดหน้าใช้ระยกรรมไม่ตี
ฮะ โอ้นี่ล่ะไปเฮ็ดที่เรียกปากจ้อมจ้อมกูบ่มัก
เออ
เฮ็ดปากง่ายๆจะกินเขาได้หลายกูว่าบอกหมอเลยบอกหมอ
ตี ปาดคนตามึงจากมิตินี่
เขาเฮ็ดสามแม่นบ่
เออ
กูเฮ็ดสามสิบสาม
ว้า <laughs> เพราะว่ากูจับมึงมานั่งน้ำกันก็ได้ดอกเสียว
เออเออเอาเอาเอา
โอ้ยบัดนี้แต่แม่นเปลี่ยนเซี่ยวกันเปลี่ยนเซี่ยวกันเอายับออกการบ้านเฮา
นั่งน้ำกัน กูออกกว้างๆออกกว้างๆเนี่ย
เออเออเอาเอา
อันได้ยินข่าวว่าไปเกาหลีมาวะตี
จ้า
ป๊าดข่อยก็ทำไมอยากไปน้ำเท
โอ้ยไปยังเกาหลีไปเลาะหวยบ้านต้อนนี่นะไปยังไก่เถอะ
ข่อยอยากไปแต่งหน้าสวยๆหาได้ผัวผู้บ่าวทำน้อยวัสดอก
โอ้ยรุ่นนี้เขาไม่เฮ็ดให้ดอกยาย
เอา
เขาจิกปาดข้อจะทีมพอแล้ว พร้อมไปนี่พร้อมไปอยากเบิ่งแล้ว
เออ อันพร้อมแล้วล่ะแต่ว่าไฟเขาบ่แจ้งปานไหนคอนวอยคอนวอย
ครับ
อวยไฟใส่หน้าเวทีให้แม่ยายจักหน่อยเนี่ยเอียงเอียงละพงนิดนึงเด้อบักลาเด้อ
ครับครับ
ถ้าเบิ้งถ้าเบิ้ง <laughs> หมอลำข่อย
อยากเบิ่งอยากเบิ่ง
แต่รอเนาะ
มีแต่ผู้คักๆ
เกี่ยวบ่เกี่ยวบ่
เจียวเจียวเจียว
เออเอาเอาเอาฟังลูกฟัง
โอ้ยบัดนี้ละกูสิได้ทุ่มชุดติดกูลากเงินผัวกูมาดิ
ทุ่มกูแตกเงินมาหลายแล้ว
เออมึงเอาเงินมาหลายปานนี้แหละ
อุ้ยหลายเหรอเนาะ
ตี ใส่เบิ่งกันนะไป
ไปแล้วเต็มกระเป๋าแล้ว
ว้าอย่าเบิ่งมาแล้วมาแล้ว
ฮะ
โอ้ยกูมากละกูมากแล้วกูมากแล้ว
พระเอกแหม
มึงมารอบ่
รอแล้ว
อุ้ยกูอยากเบิ่งไกลๆ
ล่ำคือนอกคือตีเป็นตาฟัง
รอเฮียง
อันนี้ก็เฮ็ดเกินหน้าเกินตาเพิ่น
ปา ด คิ้วเจ้ากะใหญ่ ตาเจ้ากะใหญ่ แขนเจ้ากะใหญ่ ท้องเจ้ากะใหญ่
อืม
อันนี้ที่ใหญ่ซ้ำเด้อ
ชื่นใจ
โอ้ยอีเถ่าโลกจิตโอ้ย
กูมากเลยฮะเบิ่งเบิ่งกูหายังไง อันนี้ซอยมุกจ้า จากซาอุอาระเบีย
ขอบคุณครับแม่
เอ้ ยรอรอรอ
แม่มึง มานางเอาลูกหลาล่ำล่ำล่ำ หมาดข้อซื้อก็เอาไปเอ้าเงินไม่ต้องเฮ็ดหยังหลายดอก
ขอบคุณครับ
ไม่หยัง
ติบไหม
ติบจังไหนขอท่านลำ
เออกูมากมองหมาดข้อนี่แหละล่ำกูบ่อยากฟังดอก
เออเอาซะนะ จะลำดี
สิล่ำมวนเนาะ
ฟัง
พ่อแต่เผยชมนา มวนดาราออกอากาศ
โอ้ยเนี่ยดอกกว่าก็เสียล่ำพ่อแปะๆนี่
กูสาเท่า
คู่จาดมามามา
ไปไป
เมียดอกล่ำขี่ไล่ๆขึ้นหมาเนี่ย
โอ้ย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  อัน มานั่งก่อนค่ะมานั่งก่อนค่ะ
หยัง ไม่หยังแม่ป้า
อัน มันบ่แม่นหมอลำ
ไม่หยังจันน่ะนี่
บักอันนี้มันเป็นค้อนว้อยไม่เป็นลักใส่ชุดเขาแท้แล้ว
ว้า
บักภาคยำใจมึง
เอาของกูขึ้นมาเด้อเอาของกูขึ้นมา
ไปเอาของลูกเอา
โทษหลายๆโทษหลายๆ
ขึ้นมา
เอาขึ้นมาเพียน้ำเนเท่าเอามาเพียข่อยน้ำนี้
ไปเอาเงินมาขึ้นแม่ เอามากูบ่ให้เสียดายเงินไปหนีขั้นบ่แม่นหมอลำนั่น
เขาไปนั่งทางในเบิงไฟเบิงอันลำโพงให้แม่ใหญ่ บ่มันให้มึงมาลำสูตรก็เอาไปให้เขา อันควบรอน่ะแม่อยู่ลำไว้มันผูกหมาค่ะ <laughs> ผู้ใดจึงสิบ่ฟังมึงก็รอกระเดียเท่เออ
เป็นหยังจะมาบอกลูกน้องกับของดีๆ
กูก็ยากแต่น้ำคุบน้ำขั้วบ่ได้เบิง
โอ้ยเจ็บเป็นตู้ข่อยศูนย์ทรัพย์สินเนาะนี่เนาะ
โทษหลายๆเด้อจ้า
จ้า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 
เนี่ยบ่เป็นหยังขอโทษขออภัย
บ่เป็นหยังดอก เอานางเอกพระเอกเข้าพร้อมแล้วบ่
ปอบนี่ก็ได้
คันพร้อมแล้วแฟนเพลงแฟนหมอลำเพิ่นมานั่งขาโดนเพิ่นสิอยากนอนฟ้าวออกมาคันเพิ่นเมื่อก่อนมันสิบ่ได้เข่าซะแล้วออกมาลูกออกมา
พระเอกออกมาเด้อพระเอกออกมาก่อนเด้อ
จ้า
มาแล้วตบมือไปยัง
แต่มึง โอ้
พระเอกกับนางเอกแม่มึงเบิ่งกันน่ะเซียว
ใจพระเอก
นี่ดิ
โอ้ยอย่าว่าพระเอกถอดเท่า
คือพอพญาบ่เนาะ
อันพระเอกไม่ได้กูได้คู่ศาสตร์เมียนั่นคือว่า
ปาดฟอนงามเนาะมึงว่าบ่
แต่ว่าก็เป็นมิสเน่อยู่ดอกกูมากมองตาแล้วอยู่พระเอกก็ได้
โอ้ยรับเร็วรับเร็วเรื่องอย่างนั้นแบบนี้
มาปะเดคุณพ่อ
ละไอ้นั่งตกขมาทอนได้ยินว่าพาพง
ตกวางโอกาสขอนควยบักนอน
เอาคือล่ำพร้อม
พงพระปานมโหสาร
ศิลาไทย
เอาคือเป็นจักสัน
บัดพันตา
เอ้าหมอลำ
มาพอ
เจ้าก่อนเจ้าก่อนเจ้าก่อน
ไม่ยังละบัด
เจ้าก่อน ว้าย เศร้าล่ำก่อน ว่าเป็นหมากัดกันที่มาล่ำสองคนจังไหน
เอ้า
อันนี้มันคิ้วพระเอก
อันก็โทษเด้อค่ะ
แม่ยังมันคือล่ำเสียงกันละแม่
นางเอกหูบ่ดีตาก็บ่ดี
โอ้ยกูเป็นกูมาล่ำเบิงคนพิการตัวจะน่ะ
คอย คอยล่ำเบิ่งกันซะก่อนบ่แม่นมาหอกบ่เลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังบักพระเอกก็บ่บอกกัน
อืม
โอ้
กูละเมียน้ำชูแล้วละมื้อนี้
จ้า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 
ให้ผู้ใดรับก่อน
อัน ให้เพิ่น
โอ้ยจะเป็นบ่ว่างงกกันได้เนาะ
นี่เอาอีนี่ออกผิดคิ้วตัวนั้น
เป็นหยังจังบ่ซ้อม
เฮ้ย เนาะ
คือบ่ตกลงกันซะก่อนบ่เห็นบ่นี่
เออ
โอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย้โอ้ย
ยแม่นกูมาเบิงหยังนอ
ได้เข่าเพราะสอบบ่ผู้บาทนี่มื้อนี่
บ่ได้ก็สิย้อนสูนั่นล่ะ
โอ้ย
เอาลำลำลำ
จะน้ำนางเอกนะเอาแค้น
บักอันนี้หูหนวกบ่นี่
บ่บ่หนวก
ใช่อยู่จัน
มาบัดนี้คุณพ่อตกกวางโลกาขอนควยตู้ดอนศิลาไทย หัวบันไดศิลาซานอ่านเบิ่งกา ศิลาแห่
ว้า โอ้ยมากมากกูมากมองอ้าปากนี่ละ
เออเอา เอาไปอันนี้เนี่ยเท่า
เอาให้ดอกไม้ละ
ขอบคุณครับขอบคุณเนี่ย
เอาเท่าอันซื้ออันให้มันซื้อยาพารากินเนี่ยไปแต่เจ็บแต่ปวดให้
ผู้ขายเองก็มีน้ำซื้อซื้อมาบักทอง
โอ้ยลำเหลืองกองเขาน้อย
บอก
มือนี้แม่ไถหน้าตั้งแต่เช้า ยังบ่เห็นแมวมาส่งเขาเลย มือนี้บักทองหิวเขาพอแห้งแล้ว
เออ
มันมามือไหนตายมือนั้น
ว้ายเอาไปให้มันขาเมียมันเร็ว
บัก
บอ
เร็วเร็ว
ทองศูนย์แล้วมือนี้
บอบอบอ กูบ่มักเรื่องนี้เอาใส่ไปก่อน
อีเทา มึงต้องตายแน่นอน พอมันสวยแล้วกูหิวเขาแล้วกูโมโหแล้วมือนี้
กูมากเรื่องนี่ เมียมันต้องตายอื้อนี่เมียมันออกมาแล้ว
เมียมัน หยังสู
นั่นละเมียมันมาส่งเข้ามาถือถือขาบัดนี้
ตายตายแท้ๆหิวเขาแล้วมึง
เออขาเมียมึงเด้อ
และไอ้นางตกขมาตอนได้ยินว่าผาพง
เอาคือว่ากองเขาหน่อยอีนี่คือล่ำนางไอ
วงพระป่านเมาสารบัดพันตา
แมนอยู่บ่เท่า
มาพอ
มึงมาละตีเท่า
พี่ผาแดง
เอา
มึงไปไหนก็มาสวยฮะ
โทษพี่
มึงเห็นมันบอกท้องหิวเขานี่
เลี้ยงไดเท่า
พี่คือตาสวด
เอานี่ขาแดงนั่งไอคือมาสื่อบักท้อง
พี่ผาแดงมานั่งก่อน
มึงนี่เป็นมือตายของมึงเนี่ย อีเท่า ถ้ามึงมาแตะเศร้ามึงบ่ตายถ้ามึงมาสวยมึงต้องตายแน่นอน
และสุดหนทา
สูกแล้วสูกแล้วแม่แม่สูก
งนางบุญหน่อยบ่หวัง
แม่สูก
ขาแล้ว
คอยสิได้ พี่
เป็นไงมึงจะมาแตะเศร้า
นั่น แม่มันสูกนี่เนาะนี่
หือ
ผาแดงเอ๋ยเจ้าผู้ขี่พาทีหนีบ่ลาป่าอีน้องให้จม
อ้าว
ลูกมึงซื้อทอง
น้ำอยู่ผู้เดียว
มันโศกแล้ว
เขามึงเอามากองเองคือกองน้อยฮะ
โอ้น้อเขียวใบข้าว
มันขึ้นนานขาดเนี่ย
ว่าสิมาขันเอาตายน้ำนองเออบ่ได้
โอ้ยล่ามเมียมันยังดอกกูนอนขาเขาเตยดอกกูกูเนี่ยเด้อ
เลย
มึงรู้ว่าว่ากูมาแตะเศร้าสวยปานนี้กูก็หิวเขาอีเท่าเออ ชิโธ
แม่ แม่
เออเอา
แม่ข้าเจ้านอนเบิดละแม่
เอา
แม่แม่
แมนทุลัมแนวใด
แม่แม่มาพี่มาพี่มาพี่
แมนทุลัมแนวใด
กะละมวนมวนนี่แหล้วโศกได้บทบาทกระดอแม่
มึงคือล่ำนั่งไอบักนั่นคือล่ำบักทอง
ฮะ
มันล่ำบักทองกองเขาน้อยขาเม
ฮะ
โอ้ยน้อ
เบิ่งเพชรปากให้มันเบิ่ง
มันล่ำบักทองกองเขาน้อยขาแม่
ว่า
เออ
เอาไปไปเบ้าอยู่เฮียนคือว่าล่ำนั่งไอนั่งไอ
ชูบ่ปรึกษาหารือกันบ่ ชุ่มปอบก็นอนบ่ลุง
รับแล้วรับแล้ว
บ่ได้ขอยาก
มือนี่พ่ต้องขอเขา
มื้อนี้ต้องเอาตะตีบกับพ่อแล้ว
มือนี่ป้นเงินอีนั่นมัตตาไสนั่นเกาหลี
มันมาตะนอก
อีนี่มัตตาซาอุ
ท้องทำไมเสียนใหญ่เถอะ
ไม่ยังมันจ้ะ อ้าวทำไม ไม่ยังละตัว
ขนของหนีขนของหนี
อีหาเมืองโลกจ้ะแม่
ฮะ
เสียว
เอ้ยหมอลำมันเลิกแล้วบ่เท้า
เต้ยล่าละเด้เก็บสาเก็บสา
เอ๋เอากูเอาสารไม่เงียนเมียซานเท่า
เอา อีหาเมือง
เอา
จานกูไม่ใส่
ศาสตร์กูก็เสีย
เมียมึง
กำไรกูไปใส่
ว้า ยทองกูเตรียมกระเป๋าว่าติมาให้หมอลำอีหามึงมึงนอนหลับตาสาดเปียมึงหยังบัดเนี่ย
ท่องกะเสีย กำไรกะ เมียมันก็ถูกหมอลำต้ม
คือว่าหมอลำขอเข่า มันคือมาลักของ
หมอลำของเขา
โอ้กูอยากอาย
ไปแจ้งความไปแจ้งความโอ๊
ไปแจ้ง กำนัน
ย หมอลำขอข่าวลักทอง
อันขอเข่าคาหมอลำเนี่ยค่ะ มีคนอยู่บ่ค่ะ
ไผล่ะไผล่ะ
หมอลำหมอลำมาขอเขา
โอ้ยหมอลำตี
เอิม
โอ้ใส่ใส่เบิ้งกันนะเบิ้งกันนะโอ้ย
หมอลำขอเข่าครับมาขอเข่าครับ
หมอลำตี
เออหมอลำซุ่มลำเมื่อคืนนี่ล่ะอยู่ศาลากลางบ้าน
โอ้ยใส่ให้เบิ้งคักๆกันนะ อาป้า สู้คือมาผู้ให้เท่
เอา
โอ้ยนั่งให้กูตีจักบาทกันนะนั่งนั่งนั่ง เมียมึงบักนึงกว่ามันสิไปอันเซินไตปีดก ไม่ยังล่ะยาย สูล่ำเรื่องหยังเมื่อคืนเนี่ย
เอา กระล่ำเลี้ยงก้องเขาน้อยขาแม่
เฮ้ยล่ำว่าเป็ดแต่ที่แตก
เอา
นางเอกกับหูหนวก บักพระเอกว่าสันเฮ้ยว่ามันไส้อิ๋ว
นั่นนั่นนั่น
นักสีสัวกับมาเปลี่ยนหมอลำเนาะ
บ่เป็นที่เหตุจังไหนมันบ่มีอยู่มีจีนให้รถได้สยสติคักหลายทอ
เจ้าของห้านเจ้าของวงตีนี่
เจ้าของวงหัวหน้าคณะ
เอ้ยว่าเป็นพ่อตายได้หาเที่ยละบ่
บ่ตายดอกตัดไว้ที่มีชีวิตอยู่ข่อยบ่ตายกันแล้วกันเอามาถอกเขายาสติคักหลาย้
บ่ เอ ยล่ำกับบ่มวนเพราะแปะแปะนี่บัดอยู่ทั้งห้านไฟซองสูคืองามอยู่บัดลงมาห้านละสูมาคือผีปอบเท่
กะยะสติกะย่านคนอยากอายเนี่ยเขาเว้ยเฝ้าเอามาในเถอะมัน
ได้หลายบ่ละเขา
ว่าท่านได้จักได้น้อยๆ
เฮ้ยล่ำกับพ่อ
ให้เฮี้ยนทอลักเอาให้ไก่นี่มันเทได้สีได้
ล่ำพ่อเป๋ๆนี่
บ้านนี้ขี้ที่มีแต่เจ้าผู้เดียวนะบ่ขี้ที่นั่น
บ่ขี่ที่ละ โว้ยสิเอามาให้ซะนะ
โอ้ย ผู้งามกับผู้งามเนาะ
เออแมนอยู่
ใครเน่อยู่ละ
สวยก็สวยน้ำใจว่าฉันก็หลายคักกระดอกกระเดียโอ้ยสมกับเป็นเมียผู้ใหญ่บ้านอยู่หรอก
เออ
เอาซะนะ
ธรรมดาละ
โอ้ย
เอาซ้ำนี่ละ
ให้กระโปเดียวนี่นะ
ดีละตัวกูให้สูน่ะนะ
โอ้ย บุญเขาบุญน้ำมีทำได้ก็เอาทำนั่นแหละ
เอาซ้ำนั่นละ เออ
โอ้ยขอบคุณเด้อหลายเด้อค่ะเด้อ
เออบ่เป็นหยังดอก
ให้ย่อๆยิงยิง
อืม
ปีหน้าอยู่ดีไม่แห้งขันบ่ตายก็สิมาเยี่ยมไม่ดอก
อาแม่นให้พ่อนให้แซงไป สิไป
เออ
คอยพี่แม่
หนี ช่วงผู้ให้ไงโอ้ยจะสิก็เป็นหมอลำน้ำเขา
โอ้ย
โอ้ย
อันมีคนอยู่เฮียนบ่นอค่ะ
อันบ่อยู่จ้าบ่อยู่
เอา
แม่ออกไปทั้งนอกมันหอน
เอาเข่ามาให้แน่เข่าคาหมอลำ
อันบ่มีคนอยู่จ้า
มันเสียงหยังเสียงแมวบ่
อัน เสียงไทยแขก
เอา ให้แขกคือมาแต่งตัวให้โลกลูกอยู่นี่
ไทยแขกออกลูกอยู่นี่
<laughs> มาเป็นไทยแขกเฮียนอื่น
จ้า
เนี่ย
อัน ลูกสาวบ่นั่น
ลูกสาว อันผ้าลูกนอนตะทุ่มหนึ่งผู้ใดมือขึ้นบ่ได้ไปเบิง
อันเจ้าได้ยินเสียงเคียงบ่
อันได้ยินอยู่หันลา
คันได้ยินอยู่ก็เอามาโลดคันบ่ไปนั่นคันได้ยินได้ฟังอยู่ก็เอา คันได้ไปเอาคู่หนึ่ง
แม่
คันบ่ได้ไปได้ยินอยู่ก็เอาเครื่องคู่
เอาฟังแต่เสียงก็จะเอาเครื่องคูดติยะนี่
ก็เอาแต่ตัวกฎระเบียบมารับของเขาเป็นยังซาน
บุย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 
แม่แม่ไม่ใช่เรียนตลกม่วนมวน
ว้ายอีห่ามึงมึงไปเบิงแต่ย่ำใด
ไปน้ำเจ้านี่
ว้าย มาขายด่ากูเสียเนาะ
แม่ไปรีอยู่ขั้นหัวลูกคนไปปูสัตว์อยู่หน้าห้าน
โอ้ยอัน
แสดงว่าได้ไปเบิ้งอยู่ตัวนี่
ไป
อัน
เฮ้ย
ไปเบิ้งยุจ้าเบิ้งตาเดียว
ขี้ที่
เนี่ย
เบิ่งตาเดียวก็เอาเครื่องคู่
เครื่องคู่เนาะ
เอิม
ใส่เนาะพอดี
เดี๋ยวเดี๋ยว เจ้าอย่าเฝ้าปล่อยลูกสาวจะมาเด้อมันสิกัดมุข่อย
ว้ายลูกคนว่าแม่นลูกหมา
จะมาคือหมาแท้ขนาด
มันหนังคือหมา
เดี๋ยวเอา
มันเสียเซนติ
บ่ล่ะมันหนังบ่ทวน
มันเป็นน้ำแม่มัน <laughs> เป็นอิโปลิโอ
แม่นสิมาขอเขาหรือมาตีไทเฮียนก่อ
เพิ่นสิว่าให้เขา
ให้ว่าให้มันก็ย่านปลอดภัยไว้ก่อนเนี่ยไปหยังมึงลูกสาวไม่ได้เป็นตะกัดปวดแท้
เฮ้ย ย่องเอาไปหยัง
โอ้ติ
เออเออ
ป๊าดลูกสาวกับธรรมงามได้แม่แท้ป๊าดแจ่มแดงใจวายเป็นดักลิง <laughs>
เออ ที่ส่งประกวดนั่งอันนพงาบเด้นี่
ที่ท่ง นกพงาบ
เออ
อีหลาได้จักปีแล้วลูก
แม่ได้จักปีแล้ว
ไล่เบิ้งลูก ตั้ง
หนึ่ง เกิดกับหนึ่งสองสามสี่ห้าสองปี
ได้สองปี
จ้าได้สองปีอยู่อนุบาล
ป๊าด เทียบพ่อสิบปีสิบ่ได้แก่เขาหาจะ <laughs> โอ้
เพิ่นย่องบ่แม่
จะมันงามเนาะเอองามย่อง
ทั้งย่องทั้งตีมาน้ำกันลูก
เอามาเถิดเข่าแม่
อันบ่มีเข่าเป็นสารเข่าเปียกได้มีแต่เข่าหนึ่งอยู่นี่
เออเขาหนึ่งก็มาโลด
เฮ้ยมาสิเอาสู้เข่าแต่ถ้าเงี้ยสิได้กินตี
กินบ่กินกระซ่าแต่เจ้าหาหนึ่งกินมาเจ้าบ่อึดบ่อยาก
เอาเอารถ เออ
โอ้ฮ้อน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  โอ้ยเอาสู้เข่าเว้ย
เนี่ยหิวข้าว
อ้าวจะมาเห็ดปลาทั่วแต่ฮะนี่
เออ
เมดละแม่
หิวข้าว
ไหนเงี้ยไหม
หิวเข่า
อืม
หิวเข่าเฮ็ดจังไหนเฮาท่านเบิดล่ะ
น้ำมากินน้ำมอล่ำผี
ไปแม่สิแต่งตัวให้
โอ้ยจะมันขอยากขอซ่าเนาะบ้านดิ
โอ้ยจะไม่มาโตงามแท้เนาะ สมกระสือมาแพง จักน้อยจังกินเขาวเนาะเสร็จก่อน สีงามคักงามเนี่ย โอ้ย โอ้ยเขาโลกลูกเขาโลกเอาเขาให้กิน อ้าว เอ๊ะบาทนี่ เขากูไปใส่เบิดวะ เอ๊ะ ตายแล้ว ว่าจะเอาเขาให้ใกล้เขาคือบ่เห็นบาทนี่ เอา เอ๊ะมาศูนย์แท้ มันเป็นพวกอันหมอลำขอเขานะบ่มาเอาไปของกูนี่ กูได้ยินแต่เสียง แม่มันนี่ ขนาดกูบ่ได้ไปเบิ้งนี่ยังเสียเขาเป็นคู่ คันกูไปเบิ้งนี่บ่เสียเขาไปกระสอบพุ่นบ่ ตาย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 น้ำเหยียบคอมันก่อนนะพวกนี้ เออ อยู่ไสเดี๋ยวนี้
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก ยี่สิบห้า ชนิด ที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่